สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ ApailuckTan Podcast เรื่องราวดีๆในชีวิตประจำวันที่จะทำให้เราได้คิดและคิดได้ วันนี้เนี่ยการที่จะหาที่ยืนเนี่ยมันยากขึ้นไปทุกทีแต่ว่าวิกฤตนี้นะคะมันไม่ใช่แค่วิกฤตของโลกใบนี้ค่ะ
ครับ ครับ
วิกฤตเนี่ยมันมาเพื่อเคลียร์โลก แต่มันมาเพื่อเคลียร์ใจเราด้วย
โอ้ อย่างกับ Thanos
อ่าใช่ไหม
<chuckles> มาเพื่อเคลียร์โลก
<laughs> ว่าเราต้องไปดูถูกต้องมาเพื่อเคลียร์โลกนะคะ เคลียร์ธรรมชาติ แต่สิ่งที่สำคัญจริงๆอ่ะมันเคลียร์ใจของเราด้วย
ครับ
และมันเคลียร์ตัวเราด้วย เคลียร์ทั้งความคิดและการกระทำ
ครับ
แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่ามันถึงจุดหนึ่งแล้วแหละในชีวิตของเราอ่ะ ที่เราจะต้องมาทบทวนการกระทำของเรารวมทั้งความคิดของเราด้วยว่า ฉันไม่ใช่ฉันดีเพียงพอหรือยังหรือฉันเก่งเพียงพอหรือยังนะ แต่ว่าฉันพัฒนาหรือยัง
ครับ อื
อืม
ม
วันนี้ไม่จำเป็นหรอกว่าจะต้องดีเพียงพอให้เท่ากับใครใครเขา แต่สำคัญคือเราได้พัฒนาหรือเปล่า
อือฮึ
อืม อย่าไปอย่าไปมองเลยว่า ฉันจะต้องดีเท่าคนนั้น ฉันจะต้องดีเท่าคนนี้ ฉันจะได้หูคนนั้นได้ตำแหน่งฉันต้องได้บ้าง
ครับ
ถ้าใครได้ไปตรงไหนอ่ะ ก็ยินดีกับเขาสิ
อืม
เออสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราอยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะหนึ่งคือยินดีกับเขาสองคือยินดีกับตัวเราด้วย
ครับ
ที่เราเองอ่ะพัฒนา
อืม
เพราะฉะนั้นตัวเราจำเป็นจะต้องพัฒนานะ ถ้าเราหายใจอยู่ไปวันๆแล้วเราไม่ได้พัฒนาเลยอะค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเก่งล้ำฟ้า แต่เราควรจะต้องดีขึ้นกว่าตัวเองเมื่อวาน เพราะฉะนั้นถ้าจะเปรียบกับใครเปรียบกับตัวเอง
อืม
แต่ต้องเปรียบกับตัวเองในพื้นที่แห่งความสุข
ครับ
อืม ไม่ใช่พื้นที่ที่แบบโหไปกดดันตัวเอง เมื่อวานนี้ฉันทำได้ห้าหน่วย วันนี้ฉันต้องทำได้ยี่สิบหน่วย
อือฮึ
อ๋อเพราะว่าสิ่งที่สำคัญนะคะ ในการที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยหนึ่งคือเราจะต้องมีความสุข ใช้ชีวิตอยู่ไม่เครียด แต่เราจะต้องมี เรียกว่าดีขึ้นและพัฒนาขึ้นด้วย